ครับวันนี้ผมได้มายื่นหนังสือถึง คณะกรรมการปปช.ทุกท่านนะครับเกี่ยวร้องเรียนนาย นิวัติไชยเลขาคณะกรรมการปปช.กับพวกรวม10คนนะครับ ก็ในกรณีเรื่องที่ คณะกรรมการปปช.ได้กล่าวหาผมว่า เรียกเงินจากนายศักดาวิเชียรศิลป์5 ล้านบาทเมื่อปี 63 นะครับ คดีอยู่ระหว่างการ พิจารณาของศาลฎีกานะครับทีนี้เนี่ย หลังจากที่มีกรณีนายศรีสุวรรณเกิดขึ้น ผมก็เลยกลับไปดูเอกสารว่า นายศรีสุวรรณก็เป็นคนร้องเรียนผมเช่นเดียวกัน พอไปกลับไปดูเอกสารก็เห็นความบกพร่องว่า อ๋อ มัน นายศรีสุวรรณนะครับ คือนายศรีสุวรรณจันยายื่น วันที่10 สิงหานะครับ ยื่นวันที่10 สิงหาปี 63 ยื่นร้องเรียนเรื่องผม นะครับ และวันเดียวกันเจ้าหน้าที่นะฮะ เจ้าหน้าที่ปปช.นะครับ ก็ลงรับวันเดียวกัน สั่งวันเดียวกันวันที่10 สิงหาเช่นเดียวกัน ก็หมายความว่าผมเห็นว่ามันรวดเร็วเหลือเกินพอนายศรีสุวรรณยื่นปุ๊บเนี่ยนายธีรพัฒน์ภูมิเนี่ยก็เขียนเลยนะรายละเอียดเพียงพอส่งสตม.คำว่ารายละเอียดเพียงพอส่งสตม.เนี่ยมีแต่เอกสารที่นายศรีสุวรรณร้องเรียน5แผ่นนี่แหละ แล้วก็ นายศรีสุวรรณร้องเรียนก็ไม่มีชื่อผมในนี้ด้วย นะครับแต่ว่าเจ้าหน้าที่พวกนี้เซ็นวันเดียวกัน10 สิงหา10 สิงหา10 สิงหามอบหมายกันเรียบร้อยในวันเดียวกัน ถ้าไม่เตรียมการกันไว้ไม่นัดกันมาแล้วจะทำงานกันวันนี้เดียววันเดียวเนี่ยมันได้ยังไงนะครับและวันที่11 สิงหาเนี่ยนายจักรกฤษตันเลิศ ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการไต่สวนเบื้องต้น ก็นำเข้า เซ็นวันที่11เรียกนายศักดามาให้การทันที อันนี้เป็นเอกสารที่นายศักดามาให้การปปช.ใน วันที่10 สิงหานายศรีสุวรรณจันยามาร้องวันที่11 สิงหานายศักดามาให้การแล้ว นะครับให้การแล้วนะครับ โดยมี นี่นะครับ นายนิวัฒชัยเกษมมงคลนะครับตอนนั้นเป็นรองเลขา นายนิวัฒชัยเป็นหัวหน้า ตำแหน่งรองเลขาธิการปปช.นะครับเรียกนายศักดาวิเชียรศิลป์มาให้ปากคำในวันรุ่งขึ้นวันเดียวกัน นะฮะต่อจากนายศรีวรรณวันเดียว แล้วก็มีนายจักรกิจเนี่ยนายจักรกิจตันเลิศ เป็นผู้ในการสำนักไต่สวนการทุจริตภาคการเมือง เขาก็แทงหนังสือฉบับที่นาย ศรีสุวรรณมายื่นบอกว่ามีเอกสารครบไต่สวนเลย ฉะนั้นในคณะกรรมการไต่สวนทั้งหมดเนี่ย ยังไม่ได้รับการแต่งตั้งจากคณะกรรมการปปช.ตามพรบปปช.มาตรา 50 วรรคแรก ยังไม่ได้แต่งตั้งเลยแต่มาได้ยังไงนี่คือที่ผมมาฟ้องและผมนำไปฟ้องที่ศาลทุจริตภาคหนึ่งแล้ว แต่วันนี้ที่ผมมายื่นให้คณะกรรมการปปช.เนี่ย ไต่สวนโดยเร็วเนื่องจากว่า นายนิวัติไชยเกษมมงคลเลขาธิการปปช.เนี่ย เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงสุดขององค์กรนี้ สามารถตรวจสอบไต่สวนข้าราชการ นักการเมืองได้ทุกวันทุกเมื่อ ฉะนั้นผมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอันตรายแต่ละคนที่นาย นิวัติไชย นำมาเป็นคณะกรรมการไต่สวนเนี่ย ก็ไม่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการปปช.ตามกฎหมายเลยนะครับฉะนั้นตรงนี้เราฟ้องแล้วแต่วันนี้มาเราให้คณะกรรมการปปช.ไต่สวนโดยเร็วโดย ขอให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ประธานปปช.คือนายนิวัติไชยเกษมมงคลกับพวกเนื่องจากว่า ในกฎหมายของปปช.นั้นเนี่ยเวลาชี้มูลข้าราชการหรือชี้มูลนักการเมืองเนี่ยข้าราชการนักการเมืองคนนั้นจะต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที หรือเป็นข้าราชการบางคนก็ต้องออกราชการไว้ก่อนด้วย นะครับฉะนั้นผมเห็นว่าคุณสมบัติของคณะกรรมการปปช.เนี่ย จะต้องซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ฉะนั้นเมื่อนายนิวัติไชยเกษมมงคลเลขาปปช.ถูกผมฟ้องคดีเป็นคดีที่4แล้วนะครับผมฟ้องนายนิวัติไชยเนี่ยเป็นคดีที่4แล้วนะครับแต่ทำไมคณะกรรมการปปช.ไม่ไต่สวนเรื่องนี้เลย นะครับเพราะมันเป็นเรื่องร้ายแรงผมว่าเรื่องนี้มันยิ่งกว่าการทุจริต เพราะว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหมดนี้เนี่ยใช้หน้าที่และอำนาจ มาไต่สวนผมโดยไม่ได้รับมอบหมายตามกฎหมาย ฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่อันตรายผมก็เลยร้องขอให้คณะกรรมการไต่สวนนี้ไต่สวนโดยเร็วแล้วก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เลขาคนนี้ซะเอารองเลขาที่มือดีมือสะอาดเก่งๆอยู่ในสำนักงานนี้มีเยอะมากฉะนั้น ควรจะต้องให้เขาคนอื่นมาทำหน้าที่แทนเขา
การตั้งข้อสังเกตว่าหลังจากที่นายศรีสุวรรณยื่นหนังสือวันที่ 10 แล้วก็มีการรับเรื่องวันที่ 10 แล้วมีการเชิญ อธิบดีกรมการบาดาลเนี่ยมาวันที่ 11 เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วมันมีเหตุจูงใจหรือว่ามันมีความขัดแย้งอะไรระหว่างทางคุณอนุรักษ์กับทางเลขามาก่อนหน้านี้ไหมหรือว่ามันมีอะไรที่มันรู้สึกว่ามันเป็นพิรุธหรือว่าข้อสงสัยเพิ่มเติมในการตรวจสอบของตัวเองในครั้งนี้ค่ะ
ผมเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยพอนาย ที่ผมเคยร้องเรียนว่าเป็นกระบวนการศรีสุวรรณ จำได้ไหมครับผมได้ฟังแล้วออกข่าวไปแล้วผมเห็นว่าเวลานายศรีสุวรรณมาร้องเรียนเนี่ยเจ้าหน้าที่ระดับสูงเข้ามารับเรื่อง มารับเสร็จก็ดำเนินการโดยเร็วตรงนี้แหละ ผมเรียนว่าข้าราชการหรือนักการเมืองเขาไม่ได้กลัวนายศรีสุวรรณนะครับ เขากลัวเจ้าหน้าที่ปปช.นี่แหละ ว่านี่เป็นดำเนินการเขาโดยเร็วไปจัดการเขาทันทีอะไรเงี้ยเขากลัวเรื่องนี้ ฉะนั้น ของผมเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดว่า ร้องเรียนวันเดียวแทงเรื่องวันเดียวว่ามีเอกสารครบทั้งไม่มีเอกสารอะไร ตื่นเช้ามาก็เรียกนายศักดาวิเชียรศิลป์มาให้ปากคำทันทีนี่คือขบวนการ ทำอย่างนี้น่ะ มันจะมองเป็นอย่างอื่นได้อย่างไร
เราเคยถูกกรณี ในกลุ่มนี้หรือว่ากลุ่มสองเนี่ยตบทรัพย์บ้างไหมคะ
ไม่มีครับแต่ว่า
มีการโทรศัพท์อะไรเข้ามาบ้าง
ไม่มีครับแต่ว่าเราเรียนว่ามันเป็นข้อสงสัยที่เรามีหลักฐาน
ค่ะ
ว่ามันทำไมจะรวดเร็วขนาดนั้นแล้วก็ทำไมคณะกรรมการปปช.ยังไม่ได้ตั้งท่านเลยและทำไมท่านไปสอบสวนนายศักดาแล้ว มันเป็นไปได้ยังไงวันเดียวนะครับ
เอกกรณีนี้เข้าใจได้ว่าไหมคะว่า มีการอภิปรายกันในสภาเรื่องนี้เยอะ แล้วทีนี้พอคุณศรีสุวรรณเอาเรื่องที่เขาพูดในสภามายื่นก็เลยจึงรวดเร็ว
ไม่มีครับไม่มีการอภิปรายในสภาครับไม่มี
หลักฐาน5แผ่น
หลักฐาน5แผ่นเนี่ยของนายศรีสุวรรณแค่นี้
มันมีรายละเอียดยังไงบ้างที่บอกว่า
เนี่ยผมส่งให้
ชี้ชัดหลักฐาน
ผมส่งให้ สื่อมวลชนทุกคนในที่ผมให้หมดนะทั้งคำเบิกความของนายศักดาทั้งเรียกผมแจกให้ทุกคน แจกให้ทุกคนเพราะว่าเป็นหลักฐานที่ผมมายื่นวันนี้ว่านี่แหละถ้าผมไม่ยื่นสื่อมวลชนก็จะไม่เห็นว่าเอ๊ะที่ผมพูดไปมันมีข้อเท็จจริงหรือเปล่าถูกไหมครับฉะนั้นผมก็ยื่นเอกสารให้ด้วย
ค่ะ สรุปคร่าวๆหน่อยว่าหลักฐาน5แผ่นมันชี้มาตัวคุณอนุรักษ์ยังไง
ไม่มีครับ ไม่ได้กล่าวถึงผมเลย ในหลักฐาน5แผ่นของนายศรีสุวรรณไม่มีชื่อผมไม่ได้ชื่อไม่มีเลย เขาร้องเรียนแบบภาพรวมๆ
ค่ะ
ภาพรวมๆว่า มีข่าวว่ามีการเรียกรับเงินกันนะแค่นี้
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปบันทึกบอกว่าหลักฐานเพียงพอที่จะดำเนินการต่อไปแล้วทั้งที่ไม่ได้สอบสวนนายศรีสุวรรณสักคำหนึ่ง ไม่ได้ถามนายศรีสุวรรณว่าคุณร้องใครก็ไม่ได้ถาม นะครับและนายศักดามาให้การวันรุ่งขึ้นวันที่11ได้ยังไงรวดเร็วขนาดนั้นได้ไง
สรุปแล้วหลักฐานคลิปเสียงมีไหมคะที่
ไม่มีครับคลิปเสียงไม่มีในสำนวนนายศักดาก็ถูกฟ้องแล้ว นะครับนั่นถูกฟ้องไปประมาณ5หรือคดีหรือ6คดีวันที่29กุมภาเนี่ยศาลอาญา รัชดา จะรับฟังว่าที่ผมฟ้องนายศักดาว่า เบิกความเท็จจะมีมูลหรือไม่29เนี่ยอีกไม่กี่วันนะ
แต่ว่าเบื้องต้นทางศาลก็มีคำสั่งชั้นต้นมาแล้วในเรื่องของการลงโทษทางด้านคุณอนุรักษ์
อัน
ตอนนี้อยู่ระหว่างอุทธรณ์ใช่ไหม
นั้น อยู่ระหว่างอุทธรณ์ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา
ค่ะ
คือคดีผมยังไม่เป็นที่ยุติ
ค่ะ
ยังไม่สิ้นสุด
เราจะหักล้างกับ กรณี การตั้งให้คณะกรรมการปปช.ตรวจสอบเลขายังไงอะคะหักล้างกับคำพิพากษาชั้นต้นมากับคณะกรรมการตรวจสอบในครั้งนี้
คืออย่างนี้ ในคำพิพากษาผมด้วยความเคารพต่อคำพิพากษาศาลฎีกานะ ผมก็ร้องเรียนเรื่องนี้ว่าคณะกรรมการปปช.ไม่ปฏิบัติ ตามประมวลกฎหมาย เนี่ยพรบไต่สวนมาตรา50เนี่ย
ค่ะ
ผมก็สู้ไปสู้คดีไป แต่ด้วยความเคารพในคำพิพากษาเขียนว่า คณะกรรมการปปช.ได้ใช้ดุลพินิจ ชอบด้วยกฎหมายแล้วซึ่งไม่ตอบคำถามผม อันนี้เราก็อุทธรณ์ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาไปแล้ว คือคำพิพากษาศาลฎีกาเขียนรวมๆว่าคณะกรรมการปปช.ได้ใช้ดุลพินิจไต่สวนชอบแล้ว ซึ่งเราไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเพราะว่าในการที่เราต่อสู้อะไรเนี่ยศาลฎีกาก็จะต้องเขียนเป็นข้อๆทุกข้อที่เราต่อสู้ นั่นคือหลักการการเขียนคำพิพากษาที่ถูกต้องแล้วก็เราก็เลยอุทธรณ์ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาไปแล้วเรื่องนี้
แล้วที่ก่อนหน้านี้ศาลเรียกให้มาให้ปากคำ17 คนเนี่ยคือเป็นในส่วนจากของฝั่งคุณอนุรักษ์หรือว่าฝั่งทางปปชเลย
17 คนเหรอ
ที่บอกว่ามี17 ปากตามที่ป
17 ปากมาของปปช.หมด
อ๋อ
ปากของผมยื่นไปปปช.ไม่ไต่สวนให้ อ้างว่าผมยื่นเลยเวลา ไม่ไต่สวนให้พูดง่ายๆว่าไต่สวนแต่ฝ่ายปปช.กรรมการปปช. 17 คนมี17 คน
เป็นพยานจากทางของปปชหมด
ทั้งหมดครับ
จากคำตัดสินของศาลฎีกาก็คือเป็นอ้างอิงจากหลักฐานของปปชที่ยื่นไปหมดหรือเปล่าคะ
คำพิพากษาตัดสินของศาลฎีกาอ้างนายศักดาปากเดียวเพราะมีปากเดียวเท่านั้นที่เป็นพยาน
แต่ไม่มี
ไม่มีวัตถุพยานอื่นไม่มีคลิปเสียงไม่มีเทปไม่มีพยานรู้เห็นอะไร นะครับไม่มีเลย นะครับ
ค่ะ
มีท่านจะสอบถามอีกไหม
เดี๋ยวค่ะเดี๋
ไอ้สารเดียวเดี๋ยวให้เดี๋ยวแจกให้ทุกคน
ยวโชว์หน้ากล้องอีกทีนึงเอาไมค์ออก โชว์วันที่10ที่บอกว่ายื่นวันเดียวกัน
เดี๋ยว
ตั้ง
พูดถึง นี่นะครับ <coughs> นี่หนังสือนายศรีสุวรรณนะครับ ยื่นวันที่10 สิงหา นะครับเดี๋ยวให้โพสต์เข้ามาตรงนี้10 สิงหานะ ทีนี้มาเนี่ยเจ้าหน้าที่ครับ นายธีรพัฒน์ภูมิหรือภูมิเนี่ย เขียนเรื่องบอกว่ารายละเอียดเพียงพอส่งสตม.สตม.ก็ย่อมาจากสำนักงานไต่สวนทุจริตการเมือง และองค์กรตามรัฐธรรมนูญคือสำนักงานสตม.ก็ดำเนินการต่อและวันเดียวกันก็คือคงจะแทงกันต่อหน้าเลยล่ะเนี่ยพอยื่นมาก็แทงเลยแล้วก็ นายมงคลวุฒิ นิมิต ผู้อำนวยการสำนักบริหารกลาง ก็เซ็นต่อเลยวันที่10 สิงหาเหมือนกันก็เซ็นต่อกันนั่นแหละ พูดง่ายๆว่ามันเป็นข้อพิสูจน์ว่าเอ๊ะมันไม่ใช่ไต่สวนอะไรเลยเนี่ยมันไม่ได้สอบถามนาย ศรีสุวรรณก็ไม่ได้ให้ปากคำอะไรไว้ยื่นหนังสือแล้วไปเลยแล้วนี่แทงเรื่องแล้ว แล้วก็มาถึง นายจักริดตันเลิศก็แทนหนังสือว่ามอบให้คุณอภิวัฒน์พินิจกุลดำเนินการต่อไป ตื่นเช้ามานายจักริดตันเลิศก็ ไปเป็นกรรมการไต่สวนเบื้องต้นที่ไม่ได้รับแต่งตั้ง นายจักริดตันเลิศก็เป็นผู้อำนวยการสำนักงานไต่สวนทุจริตการเมืองและ องค์กรตามรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้พอมาถึง ดูด้านหน้านะทีนี้ เนี่ยเขามายื่นวันที่10วันที่10นี่ครับนี่ยื่นนะลงรับวันที่10สิงหา วันที่11ลงรับ เวลา 10:14 น. 10สิงหาลงรับ11นะครับ10สิงหาก็ลงรับที่สำนักงานปปช11นี่ของฝ่ายสตม.เขาก็รับเรื่องเลย แล้วก็วันที่17สิงหาออกเลขลำเป็นเลขคดีเลย7วันเท่านั้น นะครับซึ่งเป็นข้อสงสัย
7 วันในการดูพิจารณาหลักฐาน5แผ่น
7วันเท่านั้นนะครับตั้งเป็นเรื่องคดีเนี่ยนายศรีสุวรรณจันยา
และเรียกอธิบดีกรมบาดาลมาวันที่
วันเดียววันที่ 11วันเดียว
11 ก่อนที่จะลงอ๋อก็คือเหมือนเรียกอธิบดีมารับฟังไต่สวนก่อน แล้วก็ค่อยลงเลขให้คดี
มาสอบปากคำเนี่ย อันนี้เป็นหนังสือที่เรียกนายศักดามาวันที่11สิงหา11สิงหานายศักดาวิเชียรศิษฐ์ เรียกนายศักดาวิเชียรศิษฐ์
พี่คะ เขาสัมภาษณ์กันอยู่เนาะ
ออกข้างนอกเลยนะฮะเสียงดัง นะครับ เนี่ยนายศักดาวิเชียรศิษฐ์ก็มาให้การเลย โดย มีนายนิวัฒน์ชัย เนี่ยนายศักดา ผู้ถูกกล่าวหา
ค่ะ
ผู้กล่าวหาและผู้ให้ถ้อยคำคือไม่ให้ปากคำคือมีนายศักดาปากเดียว
อ่าฮะ
ทั้งหมดในคดีมีนายศักดาปากเดียว
อ๋อ
แล้วก็นายนิวัฒน์ชัย
ค่ะ
เนี่ยตอนนั้นเป็นรองเลขา
ค่ะ
ก็มาเป็นกรรมการไต่สวนเบื้องต้นซึ่งยังไม่ได้รับแต่งตั้งตามกฎหมาย แล้วก็มานายจักริดตันเลิศซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผมเรียนว่านายจักริดตันเลิศที่เป็นผอ.สำนักไต่สวนทุจริตภาคการเมืองเนี่ยเป็นคนเป็นหนึ่งในกรรมการไต่สวนเบื้องต้นด้วย
ค่ะ
แล้วก็มานายธีรศักดิ์ พรพัฒนทรัพย์พนักงานเจ้าหน้าที่เป็นพนักงานไต่สวนระดับกลาง นายพิทักษ์ ภัทราวุฒิชัยพนักงานเจ้าหน้าที่ เป็นพนักงานไต่สวนระดับกลาง นางสาวมนทิดา วงถาวรเรืองพนักงานไต่สวนระดับต้น นาย ฤทธิเมธ สมานเกียรติกุล พนักงานไต่สวนระดับต้นและนายธรรมศักดิ์หนูสุข พนักงานไต่สวนระดับต้นนะครับฉะนั้นผมเรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องอันตรายมากเพราะว่า เลขาแล้วก็ พนักงานที่ถูกร้อง10คนเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของปปช.ฉะนั้น คณะกรรมการผมเลยร้องให้คณะกรรมการปปชเนี่ย ได้ไต่สวนเรื่องนี้ในขณะไต่สวนก็ต้องขอให้เจ้าหน้าที่ทั้ง10คนเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานหรืออาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับในสำนวนก็ได้
ก็คือหลังขอให้มีการไต่สวนถ้าพบว่ามีความผิดให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ติดตามหน่อยเราไม่ชอบเรา
ใช่เพราะว่าเรื่องคดีอาญาเราฟ้องแล้ว
ไม่
ค่ะ
รู้
แต่ว่าเรื่
ต้องมี
องทางจริยธรรมเนี่ย
ร่วมงานช่วย 26ช่วยช่วยยื่นสองยื่น
หรือทางเบื้องต้นเนี่ย เมื่อสอบพบชัดแน่ชัดอยู่แล้วเนี่ยปปชเองก็รู้ว่าไม่ได้แต่งตั้งเขาคณะกรรมการปปชเองก็รู้ว่ายังไม่ได้แต่งตั้งคณะกรรมการชุดนี้
ค่ะ
และคณะกรรมการชุดนี้ก็ไม่รับแต่งตั้งก็มาไต่สวนนี่มันเป็นเรื่องอันตราย มาตรา 50 ที่บัญญัติขึ้นเนี่ย เขาบัญญัติขึ้นเพื่อให้ คุ้มครองผู้ถูกกล่าวหา รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยก่อนปี 60 ไม่มีมาตรานี้ เมื่อก่อนเนี่ยเวลามีการร้องเรียนเข้ามาเนี่ย ก็จะลงเลขหมดเรื่องมันเลยเยอะคดีในปปชมันเลยเยอะมาก หลังจากรัฐธรรมนูญปี 60 แล้วเขาก็เห็นข้อบกพร่องเขาก็เลยกำหนดมาตรา 50 ขึ้นมาว่าเป็นการคุ้มครองผู้ถูกกล่าวหาเพราะการที่ผู้ถูกกล่าวหาถูกกล่าวหานั้นเป็นการละเมิดสิทธิตามรัฐธรรมนูญฉะนั้นคณะกรรมการไต่สวนเบื้องต้นจะต้องมีหลักฐานมั่นคงพอสมควรถึงจะกล่าวหาเขา
ถือว่าช้าเกินไปไหมคะที่เพิ่งมายื่น
ไม่ช้านะเพราะว่า ก่อนหน้านั้นเนี่ยหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะถูกพิพากษาลงโทษนึกออกไหมครับ ดังนั้นหลังจากเราถูกพิพากษาลงโทษ 25 เมษายนเราก็เอาทีมงานกฎหมายเรามาดูว่า ศาลลงโทษอะไรเราอย่างไรมีหลักฐานอะไรเราวิเคราะห์ทั้งหมดแล้วไม่มีอะไรมีพยานปากเดียวหลักฐานอื่นไม่มีซึ่งนายศักดาพูดก่อนหน้านั้นบอกว่ามีคลิปมีอะไรทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
สื่อมวลชนก็เลยเอาไปออกว่า นายอนุรักษ์เรียกเงินนายศักดามีคลิป
มีการ
ผมก็ฟ้องหลายสื่อผมก็ฟ้องไปหลายสื่อแล้วก็ถอนให้หลายสื่อแล้ว
สรุปว่าไม่มีคลิปการเจรจา
ไม่มีคลิปไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีคลิปตามที่เขาพูด
ไม่มีข้อความไลน์ในการ
ไม่มีข้อความไลน์ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวกล่าวหากันคนเดียว
ค่ะ
นะครับแค่นั้นน่ะมันไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
ในสำนวน
ตามกระบวนการไต่สวนมันจะต้องใช้ระยะเวลาสักเท่าไหร่นะ
ไอ้เรื่องนี้เหรอ
เต็มเหรอ
เขาให้ในกฎหมายให้อำนาจคณะกรรมการไต่สวนเบื้องต้น180 วัน อันนี้1วันครับเขาใช้เวลา1วันเอง แต่ ในพรบไต่สวนมาตรา 50 วรรคท้ายเขาให้เวลา180 วันให้คณะกรรมการไต่สวนเบื้องต้นนี้ทำบันทึกรายงานเสนอคณะกรรมการปปชแต่คณะกรรมการชุดนี้ก็ไม่ได้ทำบันทึกรายงานคณะกรรมการปปชด้วย นี่ที่เราฟ้องอยู่
ค่ะ
คือในมาตรา 50 เขาบอกว่า1ต้องได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการปปช 2ต้องทำเป็นคณะคือทำคนเดียวไม่ได้ 3จะต้องทำบันทึกรายงานเรื่องนี้ต่อคณะกรรมการปปชเพื่อสั่งการต่อไปแต่ก็ไม่มีการบันทึกในสำนวนไม่มี เราก็เลยฟ้องศาลว่าเนี่ยการไต่สวนไม่ชอบ
มีการตั้งคณะกรรมการ
ไม่มีการตั้งคณะกรรมการ มีการทำเป็นคณะจริงแต่ก็ไม่มีรายงานการทำเป็นคณะไม่มีการลงมติไม่มีรายงานการประชุมว่างั้นเถอะ
ผิดวิสัยว่างั้นเถอะ
มันผิดกฎหมายเลยครับเพราะกฎหมายบอกว่าจะต้องทำเป็นรายงานเสนอคณะกรรมการปปช.เพื่อสั่งการต่อไปแต่เมื่อไม่มีรายงานฉบับนี้คณะกรรมการปปช.เอาอะไรมาสั่ง เอาเหตุผลอะไรมาสั่งไต่สวนผมต่อไปโดยมีนางสุภาเป็นประธาน นั่นคือประเด็นที่เราฟ้อง
ที่ท่านบอกว่าก่อนหน้านี้ได้มีการฟ้อง ยื่นฟ้องเลขาปปช.คือท่านนิวัติไชยเนี่ยค่ะมาแล้วรวมคดีนี้เป็นคดีที่4ก่อน
4ชุด4ข้อหาแรกที่เราฟ้องมาอะไรครับก็เรื่องหมิ่นประมาท เมื่อ ก่อนที่วันที่นายนิวัติไชยขึ้นดำรงตำแหน่งเลขาวันที่1ตุลา60 63หรือ64ผมจำไม่ได้63ก็เริ่มเป็น63นะครับดังนั้นเนี่ยพศจำไม่ได้นะไม่ใช่เหมือนกันเลยก็นายนิวัติไชยก็ออกมาพูดเรื่องคดีผม ว่า มีการชี้มูล นายอนุรักษ์ โดยที่กฎหมายเขาก็บอกอีกว่าห้ามนำชื่อผู้ กล่าวหาหรือพยานมาเปิดเผยแต่นายนิวัติไชยก็มาเปิดเผยว่ามีนายศักดาเป็นพยานนั่นนี่นั่นแหละคือเป็นการหมิ่นประมาทและก็ทำผิดกฎหมายปปช.นะครับเอาชื่อพยานในสำนวนมาเปิดเผยนะถูกฟ้องสองคดีนะครับหมิ่นประมาทกับปฏิบัติที่ไม่ชอบ และอีกคดีหนึ่งที่ฟ้องศาลทุจริตภาคหนึ่งก็คือ นายนิวัติไชย ทำหนังสือถึงศาล มีการไต่สวน นาย สรัญวุฒิสรัญเกตไว้ นายสรัญวุฒิสรัญเกตเนี่ยให้การว่า วันที่นายศักดา โวยวายว่ามีการตบทรัพย์นายสรัญวุฒิอยู่ในห้องประชุมกับผมนายสรัญวุฒิก็ยกมือขึ้นว่าอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ต้องไปแถลงข่าว มีเรื่องมีเหตุการณ์แบบนี้ไม่ยอมก็เดินไปด้วยกันนายสรัญวุฒิกับนายศักดาเดินไปด้วยกันจะไปแถลงข่าว ก่อนจะลงลิฟต์ไป นายสรัญวุฒิถามนายศักดาว่า ใครเรียกเงินเองวะ นายศักดาบอกว่าไม่มีใครเรียกหรอกพูดไปอย่างนั้นแหละโมโหมัน แล้วก็นายสรัญวุฒิก็ถามอีกว่าอ้าวแล้วเมื่อกี้เองบอกกับอนุรักษ์ว่าพูด คุยกันเนี่ยอัดเทปไปหมดอ่ะเทปอยู่ไหนอ่ะเทปก็ไม่มีขู่มันไปอย่างนั้นแหละนี่เป็นคำให้การของนายสรัญวุฒิสรัญเกตอยู่ในสำนวน
ในชั้นศาล
ชั้นศาลฎีกามีหลักฐานหมด นะครับดังนั้นเนี่ย
เป็นทนายเป็นพยานฝั่ง
เป็นพยานฝั่งปปช.เรียกเข้ามานะครับเป็นพยานฝั่งปปช.นะเรียกเข้ามาเองแล้วก็เบิกความอย่างนี้แหละ เสร็จแล้วในคำพิพากษาไม่ได้เขียนถึงนายสรัญวุฒิผมในคดียาผมก็เลยเรียกนายสรัญวุฒิมาเป็นพยาน นะครับพอเรียกนายสรัญวุฒิมาเป็นพยานไต่สวนก่อนจะเรียกมาเป็นพยานเนี่ยเขาก็ไปไต่สวนนายสรัญวุฒิไปเสร็จหมดแล้ว แต่นายนิวัติไชยในฐานะเลขาทำหนังสือถึงศาลว่าไม่มีการไต่สวนนายสรัญวุฒิไว้ ซึ่งเป็นเรื่องเท็จ ที่จริงเขาใส่สวนไว้แล้วแต่เขาไม่ส่งให้ศาลเขาทำหนังสือไปถึงศาลบอกว่าไม่มีเอกสารนี้ ในข้อเท็จจริงมันมีแล้วก็ ผมก็เลยไปฟ้อง นาย นิวัฒน์ชัยอีกหนึ่งคดีเป็นคดีที่3ว่าปกปิดเอกสารแล้วก็ทำเอกสารเท็จรายงานต่อศาลฎีกา และคดีที่4ก็คือคดีนี้ ครับ
พอทราบผลได้ไหมครับว่าถ้ามีการไต่สวนแล้วมีมูลเนี่ยครับทางเลขาปปชจะมีผลกระทบแบบไหนอย่างไรในส่วนของตำแหน่งหน้าที่การงานอะไร
ก็นี่ไงผมฟ้องไปแล้วทั้ง4คดีนะผมก็เลยมาร้องวันนี้ว่าคณะกรรมการปปชไม่เห็นเหรอผมฟ้องตั้งหลายคดีแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยทำไมยังให้คนนี้ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่หลักฐานทั้งหมดเนี่ยถึงจะไม่ถึงคำพิพากษาถึงที่สุดออกมาแต่อย่างน้อยๆ
ครับ
นายนิวัฒน์ชัยก็ต้องมี จริยธรรม ต้องมีความ ละอายต่อสิ่งที่ทำแล้วก็ต้องเกรงกลัวต่อบาปฉะนั้นผมก็ขอให้คณะกรรมการปปชนั้นได้ไต่สวนโดยเร็วในขณะไต่สวนเนี่ยผมก็เกรงว่า เขาเป็นข้าราชการระดับสูงอาจจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวในสำนวนได้ฉะนั้นก็ขอสั่งให้เขาหยุดปฏิบัติหน้าที่เอารองเลขาขึ้นมาปฏิบัติงานแทนตรงนี้
สวัสดีครับพี่
ครับ มีอะไรไหมครับ
สะดวกครับพี่
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
ทำไม